ครับ สวัสดีครับ ผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ แล้วก็วันนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ผมว่าคนไทยหลายคนอยากรู้มากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปที่บ้านเมืองที่ไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคนพูดถึงเรื่องของโควิดมากมายนะครับ แล้วก็โควิดวันนี้ทุกคนเข้าใจเลยว่ามันเป็นวิกฤตครั้งหนึ่ง มันเป็นวิกฤตที่ของโลกใบนี้ มันเป็นวิกฤตของมนุษยชาติด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เชื่อไหมครับว่าคนเราในแต่ละยุคแต่สมัยเนี่ยอย่างน้อยต้องเจอวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตชีวิตวิกฤตสังคมวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย คนรุ่นหนึ่งต้องมีเจอแน่จะมากจะน้อย 2-3 ครั้งสำหรับอายุคนเรานะฮะและผมก็เชื่อว่าวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทั้งสองท่านเนี่ยนะครับผมว่าคนกำลังจ้องมองอยู่กำลังนึกถึงอยู่ครับว่าครั้งนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตโควิด ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยเจอวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจในฐานะนักบริหารมืออาชีพมาอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นท่านนี้นะครับก็คือดร.สมชายชุณหรัตน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่สมชายนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งวันนี้ที่ร่วมงานกับเราเนี่ยนะครับก็คือคุณชูศักดิ์ชื่นประโยชน์นะครับ
สวัสดีครับคุณบัญชา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ผมว่าคนที่ติดตามเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยกับทั้งสองท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้จักว่าตกลงมีเส้นทางไปมาอะไรยังไงทำไมวันนี้เราต้องมานั่งคุยกัน
ครับ
ผมอยากให้ทางด้านของอาจารย์สมชายแนะนำนิดหนึ่งครับว่า เส้นทางตลอดเวลา ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการเป็นนักบริหารมืออาชีพกับองค์กรชั้นนำเนี่ยผ่านงานที่ไหนยังไงมาบ้างครับ
อ๋อขอบคุณมากครับคุณบัญชา
ครับ
จริงก็ตัวเองเนี่ยจะ ผ่านงานมา ก็หลายหลายองค์กรอยู่ด้วยกันนะฮะจะเรียกว่าเป็นมือปืนพเนจรก็ได้
ครับ อ๋องั้นเลยนะฮะอ๋อ
นะฮะ ผมเริ่มต้นจากการเป็น นักขาย
ครับ
นะครับอยู่กับทางองค์กรพวกบริษัท multinational หรือว่าข้ามชาติเนี่ยนะ
บริษัทข้ามชาติ
ใช่ครับก็ตั้งแต่ 3M นะฮะ3M ประเทศไทยนะครับ
สามีประเทศไทย
ครับผมแล้วก็อยู่กับ Foremost
โฟร์โมสด้วย
นะฮะ Pepsi Cola
เป๊ปซี่โคล่าอีก
ใช่ครับ Nabisco นะฮะซึ่ง
นบิสโก้อีก
ถือว่าเป็นบริษัท ที่ใหญ่มากในอเมริกา
อ่าฮะครับ
นะจากนั้นก็จากบริษัทข้ามชาติเหล่านั้นผมเองก็ได้รับการติดต่อว่าก็ไปร่วมงานกับทางบริษัทคนไทยบ้าง
ครับ
ก็อยู่กับทาง Tipco Foods
ทิปโก้ฟู้ดส์
จากทำน้ำผลไม้ 100%
อ๋อฮะ
นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมาอยู่กับบริษัทองค์กรปัจจุบันก็คือทางกลุ่มบริษัทพรีเมียร์
ครับ พรีเมียร์โอ้นี่ก็เป็นบริษัทชื่อดังของบ้านเรานะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับนี่คือทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดเลย
ครับ ครับนี่คือประสบการณ์
ประสบการณ์ทั้งหมดนะฮะ
ทำงานมาในระดับสักประมาณ40กว่าปีแล้วครับ
40 กว่าปีกับการบริหารองค์กรทั้งหลายที่พูดมาเมื่อสักครู่โอ้ครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย40 กว่าปีจริงๆประเทศไทยมีวิกฤตหลากหลายช่วงเลยนะฮะถ้าพูดกันแบบเรื่องเศรษฐกิจกับธุรกิจ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรื่องลดค่าเงินมาเจอเรื่องของสงครามอ่าว
อือฮึ
เสร็จแล้วก็มาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อ 22 ปีที่แล้วแถมยังมาเจอเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์อเมริกา
ฮะ
2008 นาทีนี้คือโควิด
ครับ
เพิ่งเริ่มต้นมาได้แค่ครึ่งปี คุณสมชายมองเองว่าบ้านเราทำไมจะต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยขนาดนี้เลยครับ
จริงผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าเผื่อพูดกันไปอย่างในมุมกว้างๆอ่ะ
เออ
มันคงไม่ใช่ว่าเป็นประเทศไทย
เออ
ต้องไปเจอนะ
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่มนุษย์โลกอยู่ร่วมกันใช่ไหมอย่างที่เขากำลังพูดกันอยู่ในข่าว
อืม อ่า
เมื่อไม่กี่วันนี้ก็คือว่าทำไมเหตุไฉนไอ้เรื่องของโรคระบาดเนี่ย
เออ
นะจากสัตว์สู่คนเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
อืม ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเรื่องของวิถีความเป็นอยู่
อืม
มันก็มีส่วนที่ทำให้เกิดวิกฤตนะพาไปสู่วิกฤตได้นะอย่างเช่นโควิดอย่างนี้ก็
อืม ครับ อืม ใช่
นะมาจาก การระบาด
ถูก
ของเชื้อโรคถูกไหมนะครับ
ครับอืมฮะมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเพราะมันเป็นโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่าโดยประสบการณ์ของคุณสมชายที่นั่งบริหารมากับองค์กรข้ามชาติตอนนี้มาเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มพรีเมียร์ด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็รู้มาว่าพรีเมียร์เองเนี่ยครั้งหนึ่งโดยผลประกอบการก็ติดลบหนักหนาสาหัส
ครับผม
แล้วตอนนี้เปลี่ยนขึ้นมาเป็นผลประกอบการบวกได้
อือฮึ
นี่คือโชคหรือว่าฝีมือ
ผมว่าอาจจะทั้งสองด้านได้ไหม <laughs> ถ้างั้นผมจะขออนุญาตว่า
ฮะ
ที่มาที่ไปของทางกลุ่มนิดหนึ่งนะครับกลุ่มเองก็จะมีแนวคิด
ครับ ครับ
หรือปรัชญาในการทำธุรกิจ
อืม
ว่า ถ้าเผื่อความสำเร็จของธุรกิจจะไปได้ด้วยดีเนี่ยนะฮะเราใช้คำว่าความสำเร็จร่วมกันอย่างยั่งยืน
อ่าฮะ อ๋อ
นะในที่นี้คือระหว่างธุรกิจ
ครับ
พนักงานและก็สังคม
อืมอืม
นะครับโดยที่เรามีปรัชญาง่ายๆว่าธุรกิจต้องก้าวหน้า
อ่าฮะ
นะครับต้องเจริญเติบโตนะฮะ
ครับ
ตอนพนักงานต้องมั่นคงไปด้วย
อือฮึ
นะและสังคมต้องยั่งยืน
อ๋ออ่าฮะ
นะครับทั้ง 3ส่วนนี้ขาดอย่างใดหนึ่งไปไม่ได้
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อสังคมไม่ยั่งยืน
อืม
หรือไม่ได้กินดีอยู่ดี
อืม
ธุรกิจจะไปรอดในระยะยาวๆก็คงจะลำบาก
ใช่อืม
นะครับนั่นก็3ส่วนนี้เราเลยกำหนดขึ้นมาว่า
อ่า
ถ้าต้องการสำเร็จร่วมกัน
ครับ
นะก็จะเกิดความยั่งยืน
อ๋อครับอืม
นะครับอย่างแน่นอน ซึ่ง ทางกลุ่มเองก็จะมีธุรกิจอยู่ทั้งหมด
ครับ
6 ด้าน
หกด้านด้วยกันนะ
6 ด้านด้วยกัน
ครับอืมอืม
นะครับ ซึ่งก็คงไม่ลงไปในรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
อ่าฮะฮะ
หนึ่งใน6ด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวทางด้านอุปโภคบริโภค
ครับ
นะครับซึ่งผมเองก็จะเป็นคนดูแลรับผิดชอบ
อ๋อ
ผมเข้ามาอยู่องค์กรนี้เนี่ย เป็นปีที่ 18ครับไม่น่าเชื่อใช่ไหม
18 ปีนะฮะ เดี๋ยวนี้คนทำงานเกิน8 ปีก็ไม่อยู่แล้วนะครับ
ผมถูกชักชวนมาเมื่อ18ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
องค์กรแห่งนี้
อ่าฮะ
ก็อย่างที่คุณชาเกริ่นเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ก็เต็มไปด้วยปัญหา
อ๋อฮะ
นะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องของวิกฤตแล้วกัน
ครับอืม
นะครับ ตอนที่ถูกเชิญตัวมาก็ไม่ได้รู้เราว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหน
อ่าฮะอืม
นะครับแต่ผมเองอยากจะยกตัวอย่างปัญหาหนึ่งก็คือ ขาดทุนสะสม
ครับ
ของธุรกิจเนี่ย
อืม
นะ มีมากกว่า ทุนจดทะเบียน
โอ้
นะครับทุนจดทะเบียนตอนนั้นก็คือประมาณสัก500ล้าน
เหลือเชื่อ อ่าฮะ
นะครับ
แต่ขาดทุนมากกว่า500 ล้าน
แต่ขาดทุนสะสมนี่ประมาณสัก 1,300 1,400
อื้อหือ3 เท่าไหม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเปรียบเสมือนเป็นคนไข้เนี่ยก็คงจะเป็นไงฮะ
อ่าฮะ ฮะ
ICU
very ICU เลยฮะคือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาแล้วครับฮะเอาแล้วเห็นตัวเลขอย่างนี้ไม่ตกใจเลยครับเรากำลังก้าวเข้าไปอยู่ในองค์กรที่เต็มไปด้วยวิกฤตของหนี้
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
มันจะรอดได้ไง
ในระหว่างที่เรายังไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงเนี่ยตอนไปรับงานเนี่ยก็
ครับ
คิดว่า อาจจะเป็นงานสุดท้ายเพราะตอนนั้นเนี่ยอายุก็พอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่า ทำเท่าที่จะทำได้
ทำงานองค์กรฝรั่งมาตั้งมากมายยังไม่เคยเห็นตัวเลขบวมๆนี่อะไรขนาดนี้เลยใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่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 ครับ นะฮะก็จะเป็นอะไรที่จริงเป็นประสบการณ์อันที่สองนะที่ไปแก้ปัญหาเรื่องของการขาดทุนของธุรกิจ
โอ้ครับ
นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่า
อืม อ่าฮะ
มันฝ่ากันยังไง
อ่าฮะฮะ
นะครับแต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้ว
อืม
นะมันคงถอยไม่ได้
อื
นะแล้วจะมาเสียชื่อเอาตอนที่เป็นประสบการณ์สุดท้ายนี่ก็
ม นั่นสิครับอืม
น่าจะนะคิดหนัก
ถูกเลยอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อไป
อ่าโอ้นี่คือเส้นทางทั้งหมดที่มาถึงตรงนี้
ครับ
นะครับผมกลับมาที่ทางด้านคุณชูศักดิ์นิดหนึ่ง
ครับ
เราได้เห็นแล้วนะครับว่านั่นก็ถือว่าเป็นมือเซียนประสบการณ์ จากประสบการณ์โทษนะฮะถึงแม้ว่าจะ70แต่จริงๆประสบการณ์นี้ถือว่าหนุ่มอะคือประสบการณ์40ในการผ่านองค์กรขนาดนี้ คุณชูศักดิ์ล่ะครับในปัจจุบันตอนนี้บริหารจัดการหรือทำอะไรอยู่สำหรับองค์กรภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม
ผมขอเล่าประวัตินิดหนึ่งนะจะได้ที่มาที่ไป
ได้ อืม
ผมเนี่ยตอนเรียนจบเนี่ยนะครับจบบพิมุขภาษาต่างประเทศภาษาเยอรมัน
โอ้เอกเยอรมันอืม
นะครับเอกเยอรมันนะฮะ
อืม
จบมาก็ไปทำงานที่สนามบินตอนนั้นที่ดอนเมืองยังเรียกว่าโอ้โหเล็กนิดเดียวนะครับ
ใช่อ่า
ทำอยู่ 4-5 ปีก็เข้าใจระบบของการทำงานสนามบิน
ครับ
แล้วผมก็ไปทำงานที่สายการบินลุฟท์ฮันซ่า
ลุฟฮันซ่า
ครับของเยอรมัน
เยอรมันนะฮะเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
นะครับ ยังจำได้ว่าปี 73เนี่ยที่เข้านะครับ
ครับ
พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ที่ลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยก็ตั้งแต่พนักงานธรรมดานะครับ
อ่า
แต่ว่าที่ลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยผมต้องขอบคุณเขา
ครับ
เขา training อย่างดี
เลยฮะ
ในระบบของเยอรมันเลยนะ
อ่า
ผมได้รับการ train จากลุฟท์ฮันซ่าในระบบของโลจิสติกที่ขนส่งทั้งรูปแบบทั้งสายการบินทั้งเครื่องบินทั้งรถทั้งอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็ทำอยู่ลุฟท์ฮันซ่าเนี่ย27 ปี
27 ปี
ครับ
ผมฟังไม่ผิดนะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ
โอ้โหท่าน
ตั้งแต่พนักงานจนกระทั่ง 27 เนี่ย
อืม
ก่อนที่จะเราเนี่ยผมถูกมอบหมายให้ดูเป็น Regional Marketing Manager ของ Southeast Asia ตอนนั้นนะครับ
ผู้จัดการระดับภูมิภาคอืม
ระดับภูมิภาคนะครับ
อืม
เขาเรียกว่า เอาประสบการณ์ 27 ปีตอนที่ทำลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยเขา train อย่างดีนะฮะ
อ่า
เขา train ผมถึงระบบของการบริหารจัดการ ระบบความคิดระบบการตัดสินใจนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าหาไม่ได้ในมหาวิทยาลัยเมืองไทย
จริง
อืม
พอเรียนเนี่ยพอเยอรมันเขา
น่าจะเป็นอย่างนั้น
learning by doing
อื
ครับ
นะ
ม
คือเรียนไปด้วยทำไปด้วย
ครับอืม
ก็จะมีคอร์สสั้นๆ ทุกปีต้องไป train
อ๋ออา
จะมีจากฮาร์วาร์ดมาสอนจากออกฟอร์ดมาสอนอะไรพวกนี้แล้วแต่เราก็สอนเรียนรู้
อา ครับ
ก็บริหารจัดการก็ต้องเรียนรู้วิธีการบริหารใจด้วยนะ
บริหารใจด้วยเหรอครับ
ครับเขาสอน
อืม
อ๋อ
นะครับ วิธีบริหารใจบริหารอารมณ์
อ้ออารมณ์ด้วยอืม
นะแล้ววิธีรักษาสุขภาพ
เอาสุขภาพอีกต่างหาก
เพราะว่าเขาบอกถ้าผู้บริหารขาดสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อา
คุณเป็นผู้บริหารไม่ได้
ซึ่งไม่เคยมีในตำรา MBA เลย
ไม่มีฮะ
บริหารใจสุขภาพอารมณ์
อารมณ์
เพราะส่วนใหญ่มีแต่เลข managerial accounting
ไม่มีเลยฮะ
เออ
marketing
เพราะเขาบอกว่าเขาคุณเนี่ยทำงานในที่โดน pressure ตลอด
อืมถูกอืม
พอ pressure ตลอดเนี่ยถ้าคุณบริหารสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
ไปเลย
อ๋อ
แล้วผู้บริหารทั้งหมดของลูฟทานซ่าจะต้องถูก train ตรงนี้
เหรอครับ
ก็โอ้โหผมจำมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะก็ใช้
อืม
วิธีการที่เขาสอน
ครับ
วิธีการปรับตัว
อืม
นะครับ
อืม
จะต้องแบกอารมณ์ไหม
แบกอารมณ์
ไม่ต้องเขาบอกไม่ต้องแบกนะอารมณ์เนี่ย
ไม่ต้องแบกเลย
ฮะมันมาแล้วมันไป
เอาบางทีเราเจอตัวเลขผลประกอบการอย่างเช่นเซลล์ปีนี้ ticket นี้ขายไม่เข้าเป้า
นี่อะคือความท้าทาย
เออ
ตอนที่โชคดีนะตอนที่ผมผู้บริหารเนี่ยก็ถือว่า มันเป็นช่วง peak ของสายการบินเขา
ครับ
อืม
เรียกว่าสายการบินสามารถทำรายได้ได้อย่างดี
ครับ
ไม่เหมือนตอนนี้นะครับ <laughs> เพราะตอนนั้นสายการบินเนี่ยใครทำงานสายการบินนี่โก้มากหรูมากนะฮะ
อืมอืมจริง
อืม
แล้วหรูจริงๆ
จริงครับจริงครับ
จริง
เดินทางโอ้โหไปบอกเพื่อนๆเนี่ยอิจฉากันหมด
เออเออ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้เราเขียนว่าเป็น benefit ที่เขาให้เรา
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องตอบแทนเขาในฐานะเราเป็นเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ย
ครับ
เขาต้องมีเป้าหมายในการบริหารปีนี้คุณต้องทำกี่พันล้านกี่พันล้านกี่พันล้าน
อืม
ครับ
นะฮะไอ้ผมนี่กับเพื่อนๆที่ทำงานเราก็ถือเป็นเพื่อนกัน
อะฮะ
ผมบอกให้วันที่ประตูเปิดนี่มึงหาเงิน2 ล้านนะเว้ย ประตูเปิด2 ล้านทำไงดี
อืม
regional ต้องคุยกันทุกวัน
อ๋อ
นะฮะส่ง telex ส่งอะไรก็สมัยก่อนยังโทรศัพท์ยังไม่ค่อยมี
ครับ ใช่ไม่มีใช่
ฮะฮะ
ความสะดวก ก็คุยกันทุกวัน
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ผมเรียนรู้มานะครับ
ครับ
และในช่วงที่ทำลูฟทานซ่าเนี่ยมันก็เจอวิกฤตเรื่องของ
อืม
Gulf War
อาสงครามอ่าว
สงครามอ่าว
ครับอืม
เหมือนกับอะไรเครื่องบินจอดเป็นแถว
ถูกไหม
จอดเป็นแถวฮะ
ขึ้นไม่ได้
ม
น้ำมันแพงั
นแพงไปที่จะบินนะ
อืม
ครับ
Head Office ทางเยอรมันบอกว่าคุณต้องทำตัว
อืม
เบาๆนะ
ทำตัวเบาๆได้ยินคำว่าตัวเบาผมนึกว่าหนังกำลังภายใน
ครับ
บริหารต้องใช้กำลังภายในอย่างนั้นด้วยเหรอครับคำว่าตัวเบาเนี่ย
คือความหมายตัวเบานี่คือความต้องลดค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือให้ลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะฮะ
อา ครับอืม
ผมมันเป็นอะไรที่สวนทางกัน
อา
แต่ว่าในฐานะที่ regional manager ผมก็ต้องดูแลว่าเอ๊ะเรามาคุยกันว่าเสนอ
ครับ
head office เลย
อา
เราจะลดค่าใช้จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์
อา
นะลดเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์
อา
จะเพิ่มยอดขายได้ยังไง
อา
นั่นแหละฮะคือจุดที่เราแก้วิกฤตในเรื่องของ Gulf War
อ๋
นะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะมาเจอไอ้ต้มยำกุ้งอีก
โอ้มาเจออีกเหรอฮะโอ้โห
ฮะ ไอ้ต้มยำกุ้งเนี่ยแต่บังเอิญผมดูแลทางด้าน
ครับ
cargo นะสินค้าส่งสินค้าทางอากาศ
ครับ อืม
ช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยไม่ดีสำหรับคนที่กู้เงิน
ครับ
อ่าใช่
เพราะโทษต้องเจอปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนเพราะดอลลาร์มันบาทมันกลับขึ้นไปสัก20
ใช่
50 บาทมั้งตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ดีส่งออก
ดีก็ส่งออกถูก
ครับเพราะคนส่งออกสามารถได้รายได้เข้า
ถูกต้อง
โอ้โหผู้ส่งออกนี่ enjoy นะฮะ
อืม
เราส่งสินค้า
อ่า
ก็เสนอเลยว่าเอาคุณต้องการอะไรคุณว่ามานะฮะเครื่องบินขนส่งสินค้าเรามีกี่ลำขนมาประเทศไทยหมดนะ
อืมอืม โอ
ขนสิน้ค้าออกประเทศจากประเทศไทย
อ่า
นะ
ครับ
จากที่วิกฤตที่เราควรจะเจอเนี่ยกลับกลายว่าสายการบิน
อ่าฮะ อ่า
happy
happy
happy ผู้ส่งออก happy
เป็นโอกาส
แล้วผมก็สามารถทำตัวเลขได้
อ๋อ
นะเขาถือเป็นอันดับหนึ่งของโลกในช่วงนั้น
โอ้เหลือเชื่ออืม
ก็ถือได้รางวัลกลับมานะฮะ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ ทีนี้พอเราผ่านสองวิกฤตเนี่ย
อืม ครับ
<coughs> ก็ เขามีการเปลี่ยนแปลงกับองค์กรก็เลยลาออกมาทำธุรกิจตัวเอง
อืม
ผมก็มาทำธุรกิจ ที่มองดูว่าอะไรมันเป็นประโยชน์ประเทศไทย
ครับอืม
นะไอ้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์นู่นนี่มันไม่ใช่ของไทย
อ่า
ก็เลยมาผลักดันเรื่องของสินค้าเกษตร
สินค้าเกษตร
ครับ
นี่จะใช่แน่
แต่ว่าสินค้าเกษตรที่จะเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพมาตรฐานของยุโรปครับ
อืม ครับอืม
เพราะผมอยู่ลูฟทันซ่าคาโก้เนี่ยผมเข้าใจยุโรปดี
โอ้ใช่
ว่าเขาต้องการมาตรฐานคุณภาพอะไรขนาดไหน
อ่าฮะอืม
ก็เลยมาพัฒนาสินค้าเกษตร
อ่า
พืชผักผลไม้เนี่ยฮะ
เลยครับ
basic เนี่ยนะครับปรากฏว่าทำพัฒนาเอามาตรฐานเข้าไป
อ่า ครับอืม
นะระบบคุณภาพทำยังไง
อืม
ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยเพราะว่าเรื่องสินค้าเกษตรบ้านเราเนี่ยที่มันจะคิดถึงระบบคุณภาพมาตรฐาน
อืม อ่า
น้อยมาก
อืม
พอเรานำเข้ามาเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันเป็นการช่วยพัฒนา
ครับอืม
ทั้งคนทั้งระบบ
อืมหืม
นะฮะ เราเอาความรู้เรื่องโลจิสติกมาช่วยเขาทำยังไงการบริหารจัดการ
อ่า
ให้มันสูญเสียน้อยที่สุด
ครับอืม
ก็ตั้งบริษัทนะฮะก็จากจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่
อืม ก็ยังทำอยู่นะ
ก็ 20 กว่าปีแล้ว
20กว่าปีเหมือนกัน
ครับ
อยู่เครื่องบินมา20กว่าปีทำสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานโลกอีก20 กว่าปี
10ปี โดยต้องถามอายุเท่าไหร่นะ
เพราะฉะนั้นไม่ถามแล้ว
นะฮะ
<laughs> ครับโอ้โอ้โห
นะครับ ครับแต่ว่าประสบการณ์ที่มันสะสมเนี่ย
ครับ อ่า
มันกลับกลายว่า <coughs> เราสามารถเอาระบบบริหารจัดการของสายการบิน
ครับ อ่า
คือคนที่ทำงานสายการบินต้องเข้าใจนะครับว่า
อ่า
มัน perishable มากนะ
อ่าใช่ถูก
พอเครื่องบินบินขึ้นปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทันทีที่เครื่องขึ้นปุ๊บเนี่ย
หมดแล้ว
อืม
มันต้องทำอะไรก่อน
อืม
ที่จะขึ้น
อ๋อ
มันถึงจะได้รายได้
ถูกถูก
แต่ว่านี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้มา
อ๋อ
พืชผักผลไม้มันก็ perishable
ถูกครับ
เสียหายง่ายทำไงถึงจะบริหารจัดการมันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็
อืม อืม อ่าฮะ
นำส่งไปผู้บริโภคครับ
อ๋อ
ก็นี่ฮะพอเรียนรู้นี่มาก็เลยไปพัฒนา
อ่าฮะ
เรื่องของคุณภาพเรื่องมาตรฐานเอาของยุโรปมาใช้
ครับ
เพราะเราเข้าใจความรู้สึกของผู้บริโภคเขา
ครับอืม
นะครับแล้วข้อกฎระเบียบ
อืม
ของยุโรปนี่เขาเข้มงวด
ถูก
เพราะชีวิตการเป็นอยู่เขาสูง
อ่าใช่อืม
นะเขาก็อยากได้อะไรที่มันดีปลอดภัยมีคุณภาพ
อืม อืม
แล้วเขาก็พัฒนาตัวเขานะ
อ่า
ของยุโรปถือว่าเป็น อันดับหนึ่งเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน
อืม อืม
ถ้าใครค้าขายจะรู้ดี
อ่า
สินค้าเขาเข้ามาก็เป็นคุณภาพมาตรฐาน
ถูกต้องอ๋อฮะ
นะฮะก็ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยมาเป็นจุดพัฒนาที่ผมมาพัฒนาบริษัทเอง
ครับ
แต่นี้ระหว่างที่ทำการพัฒนาบริษัทเนี่ย
ฮะ
ก็ถูกดึงตัวมาช่วยที่หอการค้าไทย
อ๋อครับ
เพราะว่าเรามีความรู้ของโลจิสติกเรามีความรู้เรื่องเกษตร
ครับ อ่า
ก็บอกให้มาช่วยหน่อยได้ไหมทำไงถึงจะให้ ภาคเกษตรเราพัฒนา
อ่า
ก็เอาความรู้ที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทุ่มเทอยู่หอการค้าเป็น10
ครับ
ปีแล้วนะ
ก็อีก10 ปีอีกอื
คือบริษัทก็ทำไปเรา
ม เราก็ทำแล้วก็ช่วยงานตรงนี้ไปอ๋อครับอ่าฮะ
ก็มาช่วย ช่วยงานนี้ไปนะครับ ก็คู่ขนานกันไปแต่ตอนนี้
อ่าฮะ อ่า
ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วเลยฮะ
เพราะให้ลูกทำไปแล้ว
อ๋อส่งต่อให้ลูกทำต่อแล้ว
เพราะว่า หอการค้าตอนนี้ทำงานเหมือนประจำวันแล้ว
อ๋อ
แต่คือลงไปช่วยเพราะว่า
ลงมาช่วยอยู่อืม
เราคำนึงถึงแล้วก็ตระหนักถึงปัญหา
ครับอืม
ของสินค้าเกษตรประเทศไทย
ครับอ่า
นะคือมันก็ ความรู้สึกไม่ดีอะว่าประเทศไทยทำสินค้าเกษตร
อ่า อืม
ส่งออกก็เยอะไอ้นู่นก็เยอะแต่ว่าส่วนมากยังยากจน
อ่า อ่า อ่าใช่
ตัวเกษตรกรยังยากจน
ครับอืม
นี่พอยากจนเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจระดับล่าง
อืม อืมอืมถูก
ก็เป็นมานานนะ
ถูกใช่
ถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่
ก็ยังสั่งสมหมักหมมกันอยู่อย่างนี้อ่า
ครับก็เลยพยายามหาแนวคิดว่าเราจะทำไงที่จะช่วยให้เกษตรกรเขายกระดับ
อืม อ่า ครับ
นะในฐานะที่เรามีประสบการณ์ตรงนี้
อ่าฮะ
ก็มีโครงการเรื่องของการทำ
อืม
นะฮะโครงการทำเรื่องของ
อืม
ภาคเกษตรให้กับหอการค้า
อ๋ออ่า
นะ ตอนที่ทำนี่ก็มี ช่วงนี้ท่านกรินทร์สารสินท่านเป็นประธาน
ครับอืม
ก็มีการคุยกันในระดับบริหารว่า เอ้ยจะทำไงกันดีที่จะยกระดับเกษตร
อืม อืม
ผมก็เลยบอกอันนั้นเดี๋ยวลองนำเสนอกันดูว่า
อ่าฮะ
concept ที่ท่านประธานบอกว่า
อ่า
ตอนท่านดุสิตทำ1 ไร่ 100,000 ยกระดับได้ไหม
ครับอืม
พอมาถึงท่านกรินบอกเป็น1 ไร่ 1 ล้านได้ไหม
รู้ให้จริงทำให้ได้วางแผนให้เป็นนะครับนั่นจะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ เริ่มจากทำธุรกิจจนประสบผลสำเร็จแล้วย้อนกลับไปทำเกษตรนำร่องเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องการเป็นเกษตรกรทำอย่างไรที่จะ ไม่จนทำอย่างไรที่จะร่ำรวยได้ ผมไปได้ความรู้มานั่นคืออินทผลัม อินทผลัมที่ปลูกในประเทศไทยมันจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทยก็คือพันธุ์ทานผลสดไม่ใช่ว่าจะปลูกสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นภาคอีสานนะครับที่สามารถให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง ราคาขายอยู่หน้าสวนนะครับอยู่ที่กิโลละ500 บาท ราคาขายอยู่ที่ modern trade อยู่ที่500 บาทเท่ากันโดยเฉพาะอย่างส่วนท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีโลตัสนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เรากำลังจะเอาเข้าไปก็คือในส่วนของเซเว่น การแปรรูปของอินทผลัมไม่ว่าน้ำอินทผลัมกระป๋อง อินทผลัม freeze dry อินทผลัมเป็นแบบ powder อินทผลัมที่เอาไป เป็น น้ำสกัดเข้มข้นนะครับตรงนั้น เรามีกระบวนการเรามี product หลายตัวที่จะเอามาแปรรูปแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ฟาร์มมะนาวบ้านเราเราเปิด open นะฮะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่อยากรู้อยากเรียนรู้อยากดูวิธีการปลูกหญ้าวิธีการเลี้ยงวัววิธีการขนวัววิธีการปลูกอินทผลัมวิธีการบริหารจัดการการเกษตรการทำฟาร์มแบบครบวงจรแบบถูกต้องแบบมาตรฐานนะฮะทำแบบไหนสามารถมาเรียนรู้ที่ฟาร์มได้สำหรับพี่น้อง ที่อยากปลูกอินทผลัมนะครับภายใต้ โครงการ1ไร่1ล้านบาท ของหอการค้าไทยนะครับ อินทผลัมอย่างที่เรากล่าวไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ1ไร่นะครับมันสามารถสร้างมูลค่าได้ณเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท อันนี้คือราคาณเบื้องต้นนะครับถ้าเรามีการแปรรูปกระบวนการอะไรต่างๆนะครับ1ไร่1ล้านบาท สามารถเกิดขึ้นได้แน่นอน ผมมั่นใจว่าปลูกอินทผลัมปลูกแล้วดีแน่นอน
คือมันเป็นความท้าทาย
ใช่ถูก
ว่าหนึ่งไร่จะได้ล้านจริงหรือเปล่า
นั่นสิครับ
ใช่ไหม
อืม
ผมก็กังวลใจนะ
อ่าฮะใช่
คือถ้าเราเอาพื้นที่มาแล้วบอก1 ล้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ถูกอืม
นะเราต้องบริหารจัดการมัน
อ่า อ๋อตรงนี้แหละน่าสนใจอืมอ่า
เนี่ยคือบริหารจัดการยังไง
ครับอืม
ให้มันหนึ่งไร่ตรงนี้มันมี
อ่า
ตัวสินค้าเกษตร
อ่า
ที่สามารถทำรายได้ให้ได้1 ล้าน
อ๋อ
นะฮะ
โอ้ฮะ
นี่แหละครับคือที่มาที่ไป
ครับฮะฮะอืม
นะครับก็ทุ่มเทมา 2-3 ปี